โอ้ยมาพี่น้องมื้อนี้ แกงขี้เหล็กครับ โอ้ห่างหายไปโดนไม่ได้เฮ็ดโดนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ให้เมียไปแต่กล้องไงมื้อนี้ ที่แล้วโอ้คลิปนี่มีบ่เตียนก่อนบ่เคยบุ <laughs> เฮ้ยมึงเตรียมไว้พุ่นนี่พี่น้อง แกงขี้เหล็กครับ โอ้บ่ได้แกงโดนหนังอ่ะ เว้ยงามงามงาม ว้ายน้ำเดือดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี่ ใส่นี่แม่มา อันนี้ น้ำยานางครับใส่เกลือไว้แล้วต้มยานางเดือดแล้วครับพี่น้องอันนี้มี หอมหัวแดงครับบักพริกบุบแล้วก็ ตะไคร้หายไปก่อนรับแรกเลย หอมครับบาน อันนี้ใส่หนังพี่น้องหนังก็ต้มไปแล้วก็ใส่ไปก่อน ใส่หนังบ๊อบ <laughs> เฮ้ยไปบ่ เฮ้ยบ่เขา ฮะ เฮ้ยบ่สกล้อง นี่ขี้เหล็กที่เขาต้มแล้วจืดแล้ว น้องใส่ลงไป บบ หมอบอกไงพี่น้อง ต้มแจกใช่ป่ะ <laughs> ต้มเนี่ยต้มแจกพี่น้องป้องไปเนี่ยแกงมานี่แต่ว่าน้ำไหลบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยไปขี้เหล็กแต่มันนี่น้ำบ่มีได้บัดนี่ ขี้เหล็กหาก้อนบักไงได้พี่น้องนั่นเห็นบ่ เนี่ย เดือดแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ หรือสิว่าใส่ปลาแดกมาก่อน อันนี้คือปลาแดกต้มพี่น้องเอ้ยปลาแดกต้มสำเร็จ เอาใส่ปลาแดกต้มสำเร็จมาก่อน เอาละ แต่ว่า มันก็สิบ่นัวซ้ำปลาแดกบ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกบ้านเฮาต้องนัวกว่านี่ ต้องเอาไอ้ ปลาแดกตัวแม่นะ นี่ นี่ ใส่ปลาแดกตัวหน่อยนี่นัวครับ ครับจับ นี่ นี่ ไอ้เนื้อมันละลายแตกเลย โอ้หอมครับ <laughs> ทำได้อะไร เนี่ยตัวปลาแดกพี่น้องตัวปลาแดก ให้น้ำห้อนมันละลายเนื้อปลาแดกเขาลงไปแน่น ให้เนื้อปลาละลายเป็นน้ำเลยพี่น้องมันยังนัว ใช่ก็เหลือแต่กลางป่า เหลือแต่กลาง ไปก่อนผมมาปิดปลาก่อนแดกอีกขวบพี่น้องเลยขวบมางานเขากินนี่ เมียได้แต่กล้องกีฬาเป็นเมีย <laughs> บางคนว่ามีเมียต่อพี่น้องโสดอยู่ <laughs> นี่เห็นป่ะ จากไอ้ปลาเป็นตัวเหลือแต่ก้างมันนี่ นี่ เอาออก ก้างเปล่านี่ขาคอพี่น้องป๊าบนี่เอาไอ้ทิมไป เงี้ยน้องแกงเค้ก ในหนัง จางหม้อป่ะนี่ เดี๋ยวใส่ แป้งนัวได้ไหมแป้งนัวหน่อยใส่แป้งนัว ผงชูรสใส่ผงชูรสไปเลยครับ หม้อบางไงเนาะพี่น้องเนาะแต่ใส่สองบวงผู้ใดมากหลายก็ใส่หลายแซ่บหลายครับ <laughs> อย่าไปใส่หลายดิหัวโอกผู้เฒ่าว่า ยายข้าวยังลูกข้าวยัง โอเคครับ ลูก ไปครับ ดูป่ะ ชิมก่อนเขาชิมก่อนเขาชิมก่อนเขาชิมก่อน เอาพ่อชิมหน่อย โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ใส่ผักนี่พี่น้องนี่ โอ้โห ได้หมดแล้ว ว้าย ใส่น้ำตาลหน่อยน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลามันนี่น้ำปลาหน่อยนึงเอาหอม หลายพอรู้ว่าเอาคนพี่ดามคนเอา ช่วยเอาคนลูกคนดีๆคนดีๆระวังหกระวังร้อน โอ้ยแซ่บบ่ลูก <laughs> นี่ ลูกโดดลูกโดดลูกโดดก็บักแข้ง เอ้ยเอาพี่ดามคน คนลูกคนนี่ ที่ละ
มือคน
ยังคัก
อาชีพ
คนดีเราคนอย่างนี้ดิอย่าไปทำอย่างนี้นี่คนหนึ่งคนอย่างนี้ นี่ นี่นี่เวลาคนอย่างนี้อย่าไปตักอย่างนี้เนี่ยมันสะบัดเข้าตัวเอง โอเค เฮ้ยเสียบบ่บ่นี่ บ่เสียบสิเสียบพูดนี่แล้วนี่เสียบสิเสียบแล้วไม่กุกน้อยนี่แล้วนี่ ลูกซ้ายนี่นะ นะ
อาบ้า
ใส่ผักแล้ว นี่นะใส่ต้นหอมไปก่อนพี่น้อง ใส่ต้นหอมต้นหอมไป นี่ต้นหอม ต้นหอม แต่ว่าไอ้เพื่อนว่าต้นหอมเป็นอย่างคือหัวต้นหอมก็มี พอคั่วใส่ตั้งแต่แรกครับเพราะว่าหัวต้นหอมนี่ยิ่งต้มมันยิ่งหวาน ใส่ต้นหอมครับต้นหอมแล้วก็อันนี้ก็ว่า
อีก
ผักอีเตาเมียงเด้ ผักขา ผักขาว่าชะอมลูก
อะไรคือผักอีเต่าลูก
ผักอีเตาเมียงเด้ผักอีตูนี่ผักอีตูอยู่นี่ <laughs>
อ่า
<laughs>
แม่งเอ้ย
ผักอีเต่า
เอา ใส่ผักขาแล้วก็
เดี๋ยวไม่ยื้อ
ใส่ ผักอีตูพี่น้องใส่ลงไปเบิดแล้วครับเบิดขัดต่อไทยเพราะว่าแซ่บแล้วปรุงแล้วครับ
อยู่หัวเนี่ยผักอีเต่า
ป๊าดหอมมาก นี่หอมผักขาหอมผักอีตูบนนี้พี่น้องเอ้ย ที่สุดที่สุดที่สุด เอาแม่ดู รอให้อายหมดก่อนเลยเดี๋ยวกล้องไม่เห็นไอ้ก็ยกกล้องมาก่อน เอาก็ตายดูเอาลงมา เป็นไง โอ้โห แบบไหนพี่น้อง
ทำไมมันดูดำๆ
แกง ขี้เหล็ก ใส่หนังครับ <laughs> เอา นี่หน่อย เดี๋ยวว่าแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวชิมเพิ่นมึงก่อน น้องเอ้ยที่สุดเลยนี่ โอ้ยจะหอดครับ
โอ้ควันจังเลย
ชิมมึงไงพี่น้องนะชิมมึง เบาเองหน่อย
จริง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 
ไอ้บักแข้งนี่ผู้ใดมักก็ใส่ได้พี่น้องบ่มักก็บ่ใส่แต่ผู้ขับไอ้
ยังไม่เห็น
บ่ควรได้มัก
ร้อน
แซ่บบ่ ไม่แซ่บฮ้อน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 โอ้ฮ้อนแล้วก็แซ่บมาทีหลังโอ้แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ เบิดเมืองเบิดเมือง หนังก็ต้มแบบเปื่อยๆพี่น้อง
เอาโยก